หล่อแล้วก็ยังใจดีอีกนะครับ
อืม
เป็นนักแสดงที่ส่งต่อโอกาสให้กับคนอื่นและทำเพื่อสังคมเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มบาร์โค้ด ตฤณสิษฐ์นะครับเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวก็บริจาคคอมพิวเตอร์แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆในโรงเรียนบ้านขมิ้นบ่อโคลนที่จังหวัดอุดรธานีครับแถมก่อนหน้านี้ครับก็ยังมีการส่งต่อตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยให้น้องๆอีกด้วยครับล่าสุดหนุ่มบาร์โค้ดนะครับก็ได้มีการร้องเพลงเปิดหมวกหารายได้เพื่อที่จะสมทบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆโดยเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์พร้อมกับแคปชั่นขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับถ้าไม่มีทุกคนและเพื่อนของผมสิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้นทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขครับขอบคุณพลังใจและพลังกายปาสเตอร์ปิกกีตาร์น้ำทิชชู่ลูกอมและก็อื่นๆขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับอยู่ข้างๆกันไปเรื่อยๆนะครับเงินบริจาคตอนนี้อยู่ในบัญชีเรียบร้อยครับ 19,242 บาทถ้วนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อทุกคนและก็โลกใบนี้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ